ครับ แมงมุมบิน เออ เออ ขึ้นมา กลับ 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 ขึ้นมา เออ ขึ้นมา ขึ้นมา ไปเมือไป <coughs> รถ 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 ปะเมือปะ พาไปนา โอ้ ยายเก็บปูนี่ พี่ฟ้า ยายเก็บปู ยายเก็บปู นี่ไง พาไปนาลูก ไปนาไป พอแล้ว มื้ออื่นจั่งเล่นใหม่ พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ ไปดำนากับยาย เอาติดคักๆ มื้อนี้ออกบ่ได้คักๆ บาดนี้ ออกบ่ได้คักๆ บาดนี้ ติดคักๆ เอาติดคักๆ เอาติดคักๆ ออกบ่ได้คักๆ <laughs> ชิงช้า ลูกชิงช้า เอาไป เอามา บ่อยากเมือบ่เดี๋ยวนี้ฮะ ไม่อยากกลับบ้านใช่ไหม ยายเข้าไปดำนายาย น้องบีมขี่ชิงช้า น้องบีมขี่ชิงช้า
ยายเล่นชีช้า ยายเล่นชีช้า
เล่นชิงช้า
ยายเล่นชีช้ามาก
เอาไปขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ยายเล่นชีช้า
ว้าย ยายใหญ่แล้ว ยายบ่อยากเล่น ให้พี่ฟ้าเล่นคนเดียว
ยายนั่น ยายนั่น ยายนั่น
เออ นั่งก็ได้วะ
ยายนั่น ยายนั่น ยายนั่นดู
โอ้ย บ่ได้เมือเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ไม่ได้กลับบ้านแล้วเนาะ วันนี้น่ะ เดี๋ยวลูกไปเอารถก่อนไป เอารถก่อน ไป
ไปเอารถ
หม้อแปลงไฟระเบิด
ระเบิดอยู่ไส
มอนคร
บ่
แค่ว่าไฟดับหมดประเทศไทย
ขอบคุณครับ
ฮ้อนนะยาย ยาย
ฮ้อนนั่นแหละ มาแต่ไส
หนูเมือเปิดพัดลมให้หมาน้อย
โอ้โห
ฮ้อนอยู่ได้
บ่
แปลงระเบิดก็เปิดบ่ได้
อยู่เมืองใด
เสาไฟหม้อแปลง
โอ้ บ่ คือบ่เอามานำซะ หมาน้อยเหรอ ไปพอละ เมือละลูก กลับบ้านได้แล้ว พี่ฟ้าโยกเอง เฮ้ย โอ้ย เออ ติด ไอ้ติด
ไม่มีหมดไหน
มดกินรถ <laughs> มดกินรถ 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 <laughs> มดกินรถ
อ้าว หยุดแล้ว
ไปเมือปะ ไป กลับบ้าน
ไม่ ไม่กลับบ้าน
อ้าว บ่อยากกลับอีกบาดนี้ เออ บ่อยากกลับบ้านอีกบาดนี้
อ้าว เขาติด เขาติด
พี่ พี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่
ให้หยุดก่อน ให้หยุด มันจะเล่นด้วย
มา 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 ยายสิดื้อถือให้
พี่มาด้วย พี่มาด้วย
แนวใดนี่ ฮะ เออ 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 เออ
เอาหมดกินหมด
ไปเมือพอละ มื้ออื่นจั่งมาเล่นใหม่ปะ มีการบ่อยากเมืออีกบาดนี้ มันแนวใดเดี๋ยวนี้ฮะ การบ่อยากเมืออีกบาดนี้ ฮะ
เจ็บ
เจ็บหยัง <laughs> อ่ะ พอละ
เล่นตัวเอง เล่นตัวนี้ตัวเอง เล่นตัวเอง
ดู
เอ้า
ไป พอละ เมือ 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 กลับบ้าน เออ
ขึ้นไม่ได้
ไปขี่รถ ขี่รถมาเบิ่งหลุม เบิ่งหลุม ไปเบิ่งหลุม เบิ่งหลุมตามทาง ไป ไป ไป
ยายเล่น
ยายเล่นไม่เป็น
ยายเล่นมา
เล่นไม่เป็น
ยายเล่นมา
อื้อ
อุ้ย หมด
หมดกินรถ กลับ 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 รถมาแล่น
อ้าว อันนี้มันไม่ได้ ได้ เอ้ย เอ้ย เข้า เอ้ย เข้า
ยายเข้าไม่ได้ ยายตัวใหญ่ พีฟ้าตัวเล็กเข้าไปเดินเลย
ยายเข้า
อู้ เฮ็ดหยังวะ พีฟ้ามันเฮ็ดหยังวะ น้องบีมทำอะไร น้องบีมทำอะไร